ครับ สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงต้นฉบับนะครับ อ่านี่หลายคนอยากเห็นว่าเครื่องเสียงผมใช้รับงาน แบบสุดเต็มผมใช้อิหยังแหน่นะครับก็มีประมาณนี้นะครับนี่ ก็ผมบ่ได้ ขนตู้มาเปิดให้ฟังแบบหกคูณหกเนาะครับ เสียดายตอนที่ผมเอาไปเปิดในงานนี่ผมบ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เลยเนาะ นะครับก็สิให้ผมขนมาก็คงสิบ่ไหวเนาะเพราะว่าตู้หนักแฮงนะครับ เออตู้เอฟฮอนนี่หนักแฮงนะครับเจ็ดสิบแปดสิบโลพุ่นมั้งหน่วยหนึ่งนะครับ ก็ใส่ดอกดีๆแน่นี่ก็โอ้จังเลยครับ เอ่อก็เดี๋ยวสิมาเว้าถึงตู้นำนะครับในคลิปนี้เนาะว่า ตู้เอฟฮอนที่ผมใส่นี่เป็นจั่งใดแน่นะครับโอเคบ่นะครับแล้วก็ น้ำหนัก <laughs> น้ำหนักตู้สูตรนี้นะครับบ่ต้องเว้าถึงเนาะหนักแฮงนะครับ หนักแฮงและเสียงเป็นจั่งใดแน่นะครับ ไอ้กระแสตอบรับ จากคนฟังที่ไปเปิดตามงานเขาว่าจั่งใดแน่นะครับ ผมก็สิมาเว้าให้ฟังหมดเลยในคลิปนี้เนาะ ก็ นี่ครับ แรกเริ่มที่ผมรับเครื่องเสียงมาเนาะผมสิเว้าให้ให้ฟังก่อนเนาะก่อนที่ผมจะได้มารับเครื่องเสียงแนวนี้นะครับ แต่กี้นะผมมักเครื่องเสียงแฮงตั้งแต่สมัยเด็กน้อยเลยเนาะมักมาตั้งแต่พ่อผมพู้นล่ะนะครับ ตั้งแต่พ่อผมตั้งแต่อ้ายผมคราวนี้มาเป็นผม มักเครื่องเสียงแต่ว่าบ่ได้ซื้อชุดใหญ่ดอกนะครับ ก็สมัยแต่กี้ผมก็ใช้ตู้เทอร์โบเนาะสองคูณสองนะครับ แล้วก็เสียงกลางเสียงกลางสองเบสสองนะครับเป็นตู้เทอร์โบเนาะ ผมก็รับงานตามญาติพี่น้องแค่นั้นเองนะครับตามญาติพี่น้องแบบว่า มีตามอ้อมๆแถวนั้นเนาะแบบว่าแถวบ้านแถวหยังนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องเจ้าของ อิหยังประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้มันก็เริ่มมา อันนี้ได้ละบัดนี้เริ่มเริ่มมีงบประมาณขึ้นมาในจักหน่อยก็เริ่ม เปลี่ยนได้บัดนี้เปลี่ยนเอาเทอร์โบโอ้ขายเทอร์โบบัดนี้มามาซื้อเอฟฮอนสองหน่วยกะก็บ่ทันใหญ่เลยนะครับ กะยังเป็นเอฟฮอนสองคูณสองคือเก่านะครับกะไปรับงานคือเก่านะครับ แล้วคราวนี้ มันก็มาเรื่อยๆเนาะมาเรื่อยๆเอาไปมาก็ไปเอามาเพิ่มอีกสี่หน่วยนะครับ เออเสียงกลางก็เฮ็ดเพิ่มขึ้นอีกเป็นสี่คูณหกบัดนี้นะครับ เออพอพอเริ่มสี่คูณหกปุ๊บนี่ เครื่องก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับมันสิมาพร้อมตู้เบสสี่หน่วยกับเสียงกลางนี่เนาะ แล้วก็พวกเครื่องปรุงเครื่องอิหยังนี่ผมซื้อใหม่มาพร้อมกันหมดเลยเนาะ นะครับแล้วก็เอามารับงานโดยตรงเลยบัดนี้พวกหลอดไฟหลอดหยังผมมีครบนะครับ มีครบทุกอย่างเนาะ ไมค์ลอย นะครับมีไมค์หมดทุกอย่างนะครับ power ไมค์หมดเลย โอ้ยไอเสียงกลางเป็น power ตัวเก่าเนาะ power เสียงกลางตัวเก่าที่ผมใส่นะครับ อ่ะนี่ตู้ เอฟฮอน ภาพที่เห็นนี่ตัวนี้ผมกำลังเอามาใหม่ๆเลยเนาะผมบ่ทันได้เอาไปรับงานเลยผมมาตั้งไว้นะครับ ข้างเฮือนเนาะ นะครับตั้งไว้แล้วคราวนี้ก็ พอแต่ผมซื้อมา ได้ประมาณ เชื่อบ่ครับ ผมได้ตู้มาแค่สามมื้องานเข้าเลย ผมมีงานเลยนะครับ เออแล้วคราวนี้หลังจากนั้นก็เริ่มรับงานมาเรื่อยๆเนาะแบบว่าหารับแบบ เฉพาะใกล้ๆบ้านเจ้าของนี่หากินแบบใกล้ๆนะครับบ่บ่บ่ค่อยมักไปไกลเนาะมีผู้ใดมาเอิ้นให้ไปไกลกับผมก็ บ่บ่ค่อยไปปานใดนะครับ ส่วนใหญ่สิหาอยู่ใกล้ๆเนาะแบบว่าเป็นงานแก้เบื่อจั่งซี้นะครับ แล้วก็พ่อผมก็มักแน่ล่ะบัดนี้ แต่อันที่จริงผมก็บ่ถนัดละบ่ถนัดรับงานปานใดเนาะ แต่ว่าพอผม มักเครื่องเสียงเพิ่นอยากรับงานนะครับ ผัดซื้อเครื่องเสียงมาให้เพิ่นรับงานนะครับ เพิ่นผัดเปิดบ่เป็นบัดนี้ <laughs> งานเข้าเลยกันนี่ผมก็ต้องไปเฝ้าเครื่องบัดนี้ครับ เออแต่มาพักหลังๆนี่ พอผมเพิ่นบ่ม่วนเนาะบ่ม่วนเข้าโรงพยาบาลคราวนี้ผมก็เลยหยุดรับไปก่อนนะครับ เพราะว่า ผมบ่อยากให้เพิ่นเป็นเพิ่นไปนั่งเฝ้าเครื่องเสียงนะครับ เออผมก็เลยเลิกเลิกหยุดรับไปพักหลังๆนี่ ผมก็เลยได้มาถ่ายคลิปปกติผมสิบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อครับเพราะว่าบ่มีเวลาเนาะมีแต่ไปก็ไปนะครับ มาพักหลังๆนี่ผมหยุดรับก่อนนะครับหยุดหยุดไปชั่วคราวก่อน อ่ะนี่ตู้เอฟฮอน ถามว่าดังดีบ่ ในความคิดผมนะ เดี๋ยวคันเว้าไปเดี๋ยวก็สิว่า ใส่ตัวใดก็อวยตัวนั้น ของเจ้าของมียี่ห้อใดก็อวยของเจ้าของก็สิว่าไปอีกแล้วเนาะเอาตามหลักการความจริงมาเว้าเลยดีกว่าเนาะ ไอ้ ตู้เอฟฮอนนี่ครับ มันสิได้เสียงแบบลูกใหญ่ๆ นะผู้ผู้ใดได้ฟังเสียงเอฟฮอนก็สิเข้าใจดีเนาะ นะครับ เสียงเทอร์โบ ผมใส่เทอร์โบตะกี้เนาะ เสียงมันสิแข็งๆกระด้างบ่แม่นว่าเทอร์โบดังบ่ดีเด้อครับ แต่ว่าเราต้องเอามาใส่ให้ถึงงานเนาะแล้วก็ขึ้นขึ้นอยู่กับช่างนั้นๆ ที่เขาเฮ็ดผลิตนะ เขาใส่ดอกลักษณะแนวใดดอกเขาองศาอยู่ส่ำใดนะครับ แล้วมันเสียง เสียงสิแข็งเกินไปบ่หรือสินิ่มหรือสิบ่แน่นอิหยังซี้นะครับ มันก็แล้วแต่ช่างเขาออกแบบมาเนาะแต่ว่ารุ่นที่ผมซื้อมาสองใบนะ มันเป็นโทนแบบแข็งเลยครับ แข็งบ่มีเบ็ดสายกระพือเลยนะครับ แบบว่าแข็งตึกเลยนะครับ เออแล้วเวลาผมมารับงานจั่งซี้เนาะ ผมรับงานนี่มันสิเป็นเน้นแบบว่าเปิดเพลงทั่วไปแล้วก็รับ ดนตรีสดมั่งนะครับ เปิดดนตรีสดแหน่แล้วก็ เปิดเพลงทั่วไป ผมก็เลยหันมาใช้เอฟฮอนเนาะมันมันตอบโจทย์กว่า สำหรับผมเนี่ยผมขอย้ำว่าสำหรับผมนะครับ แต่ว่าแต่ละคนน่ะมักบ่คือกันนะครับ เออหูคนร้อยคนมันมันบ่ฮู้คือกันอยู่แล้วเนาะมันบ่บ่ฮู้มักคือกันเด้ครับ คนร้อยคน กินข้าวยังกินบ่คือกันเนาะกับข้าวที่เรากินนี่ผู้ลางคนว่าแซ่บยังอีกผู้หนึ่งยังว่าบ่แซ่บแม่นบ่ล่ะครับ เออการฟังเสียงคือกัน นี่สำหรับตู้ ตู้นี่คือกันนะครับ ผู้ลางคนก็ว่าเทอร์โบดังดีผู้ลางคนก็ว่าเอฟฮอนดังดีผู้ลางคนก็ว่าเอฟฮอนดังบ่ดีผู้ลางคนก็ว่าเทอร์โบดังดีหยังซี้นะครับ เออมันก็สลับกันไปเนาะ เออผู้ลางคนก็ไปแผ่นดินไหวอิหยังไปแบบหลายมันมีหลายสูตรหลายอย่างนะครับ เออมันก็แล้วแต่ว่าผู้มัก ว่า เราไปฟังนี่ผู้เราซื้อนี่ครับ เราไปฟังเบิ่งเสียงแล้วก็เบิ่งนำว่างานที่เราจะเอามาใช้นี่ ตู้ที่เราจะมาใช้ในงานที่เราจะมารับนี่ มันเป็นงานชนิดใดนะครับ ถ้ามันเป็นงานเปิดเพลงทั่วไปนี่ ผมผมสิเน้นตู้ที่มี port ลมเด้ งานงานที่รับทั่วไปแบบว่าทุกอย่างเลยแบบว่างานเปิดเพลงแหน่ทุกอย่างแบบงานหน้าบ้านนี่เนาะ ผมสิเน้นตู้มี port ลมบ่จำเป็นต้องเป็น F F ฮอนนะครับคือตู้สูตรใดก็ช่าง ผมสิเน้นตู้ที่มี port ลม port ลมก็คือมีลมออกด้านหลังดอกแล้วก็หน้าดอกเนาะเออมันก็มีสูตรหยังแหน่ก็ไปไล่หาเบิ่งเอานะครับ เออนี่ล่ะคราวนี้ก็ ไอ งานเล่นดนตรีสด เฮาก็เน้นตู้ปิดไปเลย แม่นบ่ล่ะครับ เออถ้าเกิดเฮาสิเอามาเล่นดนตรีสดนะครับเล่นดนตรีสดแบบว่าเป็นเป็นงานเป็นการเลยสำหรับ ดนตรีสดโดยเฉพาะเฮาก็เล่นตู้ปิดนะครับ ตู้ปิดก็คือตู้ที่มีเสียงออกด้านหน้าดอกอย่างเดียว นะครับหรือว่ามีเสียงออกทางเดียวนะครับต้องต้องเว้าจั่งซี้ดีกว่ามีเสียงออกทางเดียว ส่วนอีกด้านหนึ่งของดอกจะเป็นแบบว่าปิดเลยแบบว่าบ่มีออกมาจั่งซี้นะครับ เออตัวนั้นคือตู้ปิด นะครับตู้เอฟฮอนนี่มันสิมีลมออกหน้าดอกและหลังดอกเลยนะครับมีเสียงออกสองหม่องเนาะ นะครับมีเสียงออกด้านหลังดอกแล้วก็หน้าดอกนะครับมันก็สิสิได้เบสลูกใหญ่ๆนะครับ ลูกใหญ่ๆสะเทือนสะเทือนเบสสายนี่บ่ต้องห่วงครับมาเต็มแน่นอนนะครับ เออนี่ก็ตู้เอฟฮอนก็สิประมาณนี้ล่ะ ตอนนี้ผมมาเว้าถึง ตู้เอฟฮอนแล้วก็ผมรับงาน นะครับแต่ว่าราคาที่ผมรับงานผมบ่ขอ บ่ขอเว้าเด้อครับเพราะเดี๋ยวมันสิไปกระทบ ต่อหลายๆเจ้าที่เพิ่นรับเนาะว่า ผมรับเท่าใดคือถูกแท้คือแพงแท้อิหยังจั่งซี้นะครับมันหลายอย่างเนาะ เอาเป็นว่าผมสิบ่เว้าในคลิปนี้แล้วกันไอ้ราคาที่ผมรับนะครับเออผู้ใดทางใดรับทั้งเท่าใดแหน่ก็คอมเมนต์ได้เด้อครับ คอมเมนต์บอกกันแหน่ว่าทางโซนใดจังหวัดใดรับเท่าใดคืนเท่าใดนะครับ ในกรณีสุดสี่คูณหก หรือว่าหกคูณหกจั่งซี้เนาะผมตีไปเลยเป็นหกคูณหกไปเลยนะครับ เออรับกันจั่งใดหกคูณหกนี่ก็สิใกล้เคียง น้ำเสียงนี่คันฟังใกล้ๆนี่ก็ใกล้เคียงแปดนะครับใกล้ใกล้เคียงแปด ใกล้ใกล้เคียงแปดคูณแปดนะตามผมฟังเบิ่ง เออแต่ว่าสิ drop ลงกว่าแปดแน่น้อยนึง บ่แทบฟังบ่ออกนะครับมันก็ขึ้นอยู่เฮาเปิดแฮงเปิดคอยเนาะ ถ้าเต็มที่นี่ก็ใกล้เคียงเลยนะครับผมว่า เออนี่เพราะว่าผม แต่ว่าข้อเสียของตู้เอฟฮอนเนาะเว้าเว้าข้อเสียก็นี่เว้าข้อดีมันล่ะ ข้อเสียคือมันหนักนะครับ มันหนักเพราะหยังเพราะว่าขนาดของตู้นี่ มันยาวเด้อครับ ตู้สูตรที่ผมใส่นี่ของของเจ้าที่ผมใส่นี่ มันมันสิยาวนะครับมันสิยาวมันสิยาวร้อยร้อยหนึ่งเซนเนาะ ผมเคยวัดเบิ่งมันร้อยหนึ่งเซนแต่ว่าข้างหน้านี่มันกว้างแค่ ห้าสิบ ห้าสิบกว่านะครับแล้วความสูงนี่ผมบ่แน่ใจนะหกสิบกว่าบ่ หกสิบนิดๆบ่ นะครับผมก็บ่แน่ใจคือกันนะครับ อ่านี่ครับมันก็สิมีข้อเสียหม้องมันหนักเนาะ หม้องมันหนัก นะครับอ่าตัวนี้เสียงกลางผมก็เฮ็ดเองนะครับเฮ็ดเองหมดทุกอย่างเพราะว่าคันถ้าเกิดซื้อหมดทุกอย่างนะ เงินผมบ่ถึงเนาะเงินผมบ่ถึงผมก็เลยมาเน้นเฮ็ดเองเน้นเน้นเฮ็ดเฮ็ดเสียงกลางเอาเองนะครับ เออเสียงมันก็พอฟังได้นะครับก็รับงานได้ปกตินะครับ ถึงมันสิบ่งามแหน่จักหน่อยเนาะ นะครับ อ่ะนี่ครับ ประสบการณ์ที่ผมรับงานมาสิบกว่างานเนาะในระยะ ประมาณสี่เดือนมั้งผมรับสิบงาน อันที่จริงมันหลายกว่านั้นอยู่ แต่ว่ามันรับรับไปบ่ได้เนาะเพราะหยังเพราะว่าไอ้บางหม่องมันไกลแฮงนะครับ ไกลแฮงแล้วคราวนี้ลางเทื่อก็คนบ่ว่างเครื่องเสียงว่าง แต่ว่าคนบ่อยู่นะครับ คนไปต่างจังหวัดจังซี่ก็บ่ว่างไปรับนะครับ หาคนเฝ้าเครื่องให้บ่ได้เนาะผมก็เลยหยุดหยุดรับไปอย่างประมาณนี้นะครับ อ่านี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เอ่อแล้วก็ข้อเสียตู้เอฟฮอนอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมันสิสะเทือนเข้าเรือนเรือนคนนะครับ มันสิสะเทือนเข้าแบบว่าจั่งใดล่ะมันมันสิไปสั่นเรือนเขาเจ้านะครับข้อเสีย ตัวนี้มันเป็นข้อเสียหรือข้อดีผมก็บ่แน่ใจคือกันนะ แต่ว่าผมไปเปิด ไปเปิดนี่เรือนร้อยเมตรนะครับ มันมีเรือนหลังหนึ่งอยู่ร้อยเมตร ผมไปเปิดหน้างานหนึ่งเนาะเรือนหลังนั้นห่างไปร้อยเมตรนะครับก็สะเทือน สะเทือนมาใส่ไอ้เรือนเขานะครับ แล้วคราวนี้เขาย่างไปบอกนะครับ เขาก็ย่างเขาเจ้าย่างไปบอกว่าอุ้ยไอ้หลังคาเรือนข่อยสั่นไหวเลย แล้วผมก็ถามว่าเรือนเพิ่นอยู่หม้องใดเพิ่นว่าห่างออกจากนี้ไปร้อยร้อยกว่าเมตรอู้มันฮอดอยู่บ่เพิ่นเพิ่นก็เลยพาย่างไปเบิ่งนะครับฮอดอีหลีนะครับสั่นฮอดอีหลีในระยะร้อยร้อยกว่าเมตรเนาะร้อยห้าสิบเมตรร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบนี่ฮอดแน่นอนนะครับสั่นฮอดแน่นอนนะผมมั่นใจเลยว่าตู้เอฟฮอนสามารถสั่นเรือนเขาในระยะร้อยห้าสิบเมตรขึ้นไป เออร้อยห้าสิบเมตรลงมาตัวเนาะครับเออหรือว่าร้อยแปดสิบดิบเผลอๆสองร้อยเมตรนี่อาจจะสั่นอยู่แต่ว่าบ่แฮงเนาะแต่ว่าระยะร้อยห้าสิบเมตรนี่สั่นแฮงนะครับเออนี่แต่ว่าตู้เอฟฮอนมันสิมีข้อเสียหม้องนี้ล่ะเพราะว่ามันเป็นเบสเบสกระพือนะครับเบสกระพือมันมันสิไปสั่นแฮงอยู่แล้วเนาะมันบ่คือเบสกระแทกเด้ครับเบสกระแทกนี่มันสิไปไปบ่ไกลเนาะมันมันมันสิกระแทกไปบ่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 จักเมตรดอกนะครับ มันก็สิเซาเซาสั่นเรือนเขานะครับ แต่ว่าเบสเอฟฮอนนี่มันสิเป็นแบบว่าจั่งใดล่ะ มันมันเขย่าหลังคาเขาเจ้านะครับ ตัวนี้ผมตามตามที่ผมใส่มาเด้นะครับ เออนี่คราวนี้ เดี๋ยวผมสิเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ผมบ่ได้เจาะจงว่าอยู่ในเอฟฮอนตลอดเดี๋ยวผมสิเปลี่ยนไปเรื่อยอ่าเดี๋ยวผมมีคลิปที่จะให้เบิ่งว่าเสียงมันเป็นจั่งใดแต่ว่าโทรศัพท์ผมมันรับบ่ได้เนาะโทรศัพท์ผมรับไอ้ผมมันรับบ่ได้เลยเสียงแบบว่าโทรศัพท์ตอนนั้นผมใช้โทรศัพท์เครื่องเก่าอยู่มาเสียงมันรับบ่ได้เลยนะครับแบบว่าลำโพงแตกเลยอ่าเดี๋ยวสิให้ฟังเบิ่งคร่าวๆเบิ่งนะ เปิดในบ้านไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าหกคูณหกนี่มัน ระยะหนึ่งร้อยเมตรนี่หลังคาสั่นแน่นอนนะครับ เป็นไงครับเสียง ตัวนี้สามสิบเมตรนะครับ